กราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูและผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมากับผม YuGiTo กันอีกเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กับเว็บ วี ไอ พี Stone Shop นั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นธรรมเนียมของทางช่องเรานะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ให้กดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้นะครับ ใส่ชื่อใส่รหัสผ่านและรหัสผ่านอีกครั้ง แล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ ท่านใดที่มีแล้วก็เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับผม เรามาเช็คกันดูนะครับว่าตอนนี้มีอะไรมาเพิ่มขึ้นบ้าง ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ มาใหม่ก็รอกันต่อไปนะครับ แล้วก็เอ่อดู point กันก่อนอ่า point มี สามสิบแปด แล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ต้องการจะตรวจสอบว่า point อยู่ตรงไหนให้จิ้มที่โปรไฟล์ก็สามารถเช็คได้นะครับ และต้องการเติมเพิ่มก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ โดยการเป็นอั่งเปาของ TrueMoney Wallet นั่นเองอ่าแต่ท่านใดที่เอ่อต้องการแบบมาสุ่มเพชรกันนะครับ สามารถมาสุ่มกันได้ที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอ่อเป็นจาหลักของเราทุกวันนะครับ คือโค้ดนั่นเองครับ แล้วโค้ดของวันนี้ก็คือ วี ไอ พี ขีด D ใหญ่ L ใหญ่ เจ็ด นะครับ อีกครั้งนะครับเป็น วี ไอ พี ขีด D ใหญ่ L ใหญ่ แล้วก็ เจ็ด นะครับผม อ่า ก็กดกันไปเลย ได้ หก บาทนะครับ รอบนี้เรามาเช็คกันดูกัน อ่า สี่สิบสี่ บาทแล้วนะครับ ก็เราจะลองสุ่มกันดูครับว่าเราจะเราจะได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะครับ ไปเลยว้าเกลือนะครับผม โอ้โห <coughs> ฟองเกลือมาแต่ไกลเลย ก็ตอนนี้ก็เจ็บคออยู่ก็ขอประทานโทษนะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปก็สำหรับวันนี้ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเก็บแล้วเราก็จะสุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า แล้วก็ เออ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วก็ เอออยากให้เล่นเกมอะไร เล่นเกมไหนทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาคิดดูอีกทีว่าจะทำหรือเปล่า โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกัน